ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สัมฤทธิ์บ้านนาครับ พาพี่พาน้องมาชมไฮ่ชมนาคือเก่านะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งท่งไฮ่ท่งนาเฮา เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเนาะพี่น้อง ตื่นแต่เช้า มื้อนี้ก็ฝนตกใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย ช่องสัมฤทธิ์บ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาคือเก่าล่ะครับ เบิ่งบรรยากาศงามๆ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเบิ่งน้ำ เลาะน้ำเลาะใน เป็นประจำของชาวไฮ่ชาวนาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ้านนอกคอกนา เพิ่นว่าต้องมาเลาะน้ำเลาะในเบิ่ง มื้อนี้ฝนก็ตกเด้พี่น้อง มื้อนี้ฝนตกแฮง ตกยามมื้อเช้า พุ้นน่ะ ฟังเสียงโลดพี่น้องเอ้ย มันสิเอามาอีกอยู่นี่ อยู่ยกหนึ่งอยู่ กับมาเบิ่งน้ำ เบิ่งข้าวพร้อมพี่น้อง ข้าวก็งามงาม บรรยากาศก็สดชื่นจักหน่อย เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง มีเถียงไฮ่เถียงนาพร้อม เบิ่งชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ วิถีชีวิตบ้านนาเนาะครับเนาะ ตื่นมายามมื้อเช้าเฮาก็มาเลาะน้ำเลาะใน เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเนาะพี่น้อง ก็สิพาพี่พาน้องมายามตงคือเก่านั่นแหละมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศข้าวงามๆ เก็บบรรยากาศยามมื้อเช้ามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิดสู่ผู้ทุกคน ตื่นมายามมื้อเช้า คันเห็นบรรยากาศเขียวๆ จั่งซี้ก็ เพิ่นว่าอายุจะยืนเด้อพี่น้องเด้อ สมองก็สิปลอดโปร่ง ข้าวก็งาม เสียงฟ้าฮ้องให้พี่น้องได้ยินบ่ ฟ้าก็ฮ้อง พุ้นทางพุ้นตกเลยเด้พี่น้อง ฮ้องก็ตก บรรยากาศก็ได้ น้ำบ้านเฮาเนาะพี่น้อง มันเป็นจั่งซี้แหละ ข้าวก็เริ่มจะสวยม่านแล้วเด้พี่น้อง ลำต้นมัน ไกลฮอดแล้วครับ พาพี่พาน้องไปยามตรง ทา ได้กุ้งได้ซิ่วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ ฝนกับตก ตั้งแต่6 ทุ่มจนเท่าเดี๋ยวนี้แหละครับหากันที่เศร้า บรรยากาศก็ครึ้ม เย็น สบายเนาะครับพี่น้องเนาะ เขา ก็งามงาม ผมก็ฝากช่องสัมฤทธิ์ บ้านนาเด้อครับเด้อติดตามสัมฤทธิ์นำแน่กดไลค์กดแชร์ให้ สัมฤทธิ์พ่อ ให้สัมฤทธิ์มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ได้ เบิ่งเขา กำลังติดสวยพี่น้อง ต้นเขา เขียว มา ขากล้องก็บ่ค่อยดีไปได้พี่น้องเอ้ยมือใหม่เด้อพี่น้อง สัมฤทธิ์ เป็นน้องใหม่ ในวงการ YouTube นะครับหัวก็สิเปิดช่องใหม่ๆ เข้ามา พาพี่พาน้องมายามตรง ได้ ไป นี่ก็ต้นขามใหญ่พี่น้อง มาครับมาหอดสา ปลาน้อยนี่ก็เลี้ยงปลาเลยพี่น้อง เลี้ยงปลาพ่อได้อยากได้กิน ปลาสานี่ หากัน กล้วยก็ได้ครับ ปลูกเส้นหน้าฝนบ่ค่อยดีเนาะพี่น้อง มันบ่ค่อยงามปานใด ก็สิไปฮอดตรงเลยล่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องมายามตรงมื้อนี้ ต้นบักพร้าวน้ำหอมก็งามงามแต่ว่า มันฝนตกทุบ ตลอดมันก็เป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้องเอ้ย บักพร้าวก็ได้ หาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง พอดีพอฮอด สิพายามตรงพี่น้อง โบด ไป มีบ่น้อบาดนี้คือเป็นจั่งซี้ มีแต่หอยดอกพี่น้องบัดนี้ โอ้ นี่พี่น้อง หอยหลายเป็นหลาย ใส่ไว้คือเก่าแล้วพี่น้องบัดนี้ เบิ่งแนวใดครับ ผมเอาขึ้นมาไว้เทิงพี้แล้วบ่หัน ยามเบิ่งแล้วครับมีตั้งแต่อย่างเดียวเลยครับพี่น้องเต็มหม้อกอกเลย เต็มคุเฮาเลยครับ เบิ่งแน่พี่น้อง มีแต่บักหอยนี่พี่น้องเอาไปเฮ็ดหยังกินล่ะ ปูก็มี ปูกับหอย มื้อนี้ปลาบ่ลงพี่น้องเอ้ยหอยก็มีแต่หอยใหญ่ ไปเฮ็ดหยังกินล่ะพี่น้อง FC อยากกินบ่ครับ อีปูก็ตัวใหญ่นี่พี่น้อง เนี่ย มันจะหนีบมือเด้นี่ นี่พี่น้อง อีปู นี่เบิ่งปลาละพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ปลากำลังสิบ่อนอยู่ในสา เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องจะมีแต่ความสุขเด้อพี่น้องเด้อ ก็โปรดติดตามสัมฤทธิ์บ้านนาต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนกดไลค์กดแชร์ให้สัมฤทธิ์นี่เด้อครับเด้อ พอให้เป็นกำลังแรงใจให้สัมฤทธิ์บ้านนาล่ะครับ ครับ สวัสดีครับผม